เฮ้ย โอ้โห โห สงสารว่ะ
โคตรดาบเลย
โอ้โห เอาไงกับมันดีเนี่ยวะเนี่ย
ปล่อยเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปก่อน
เดี๋ยวโอ้โห กัดกบยางเจนวันนะ ทำไมมันไม่กินปลานิลวะ ปลานิลตั้งเยอะ โอ้โห มากินเจนวัน แต่ไม่ยอมกินปลานิล ปลานิลตั้งเยอะทุกคนที่หลอด หลอดคลองอันเนี้ย
เฮ้ยกัดเลยเหรอ เอาใหม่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 ปลาเยอะเว้ย กัดเลยเว้ย เฮ้ยสายเป็นไรน่ะ อ๋อไม่เป็นไม่เป็นเป็นป่ะ ตรงปลายไกด์อ่ะ ตีใหม่ตีใหม่ส่งนานๆหน่อยส่งนานๆหน่อย ส่งนานๆหน่อย ส่งนานๆหน่อย ปลามันป๊อกหรือเปล่าพี่ไม่แน่ใจเอ้ยกัดอีกแล้วกัดซ้ำกัดซ้ำกัดซ้ำ ตะกอสายตึงๆแล้วสับ โอ้โหไม่ใช่
จับ
ไม่
จังหวะไอ้นี่
หนูหนูไปดึงเหยื่อจากปากมันเห็นป่ะหนูก็สับเลยดิหนูกอแล้วก็วัดเลย หนูกอแล้วก็วัดเลยเมื่อกี้หนูไปดึงปากเหยื่อจากปากมันก่อนน่ะ น่าจะเคี่ยวไปแล้วมั้ง เดินไปข้างในอีกนิดนึงอ่ะล้อริมซ้ายมาแถวปลานินขึ้นนั่นแหละเอาเลย ก้าน สวย อ่าน่าน่าไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก อยู่ไหม คลายคลายตีใหม่คลายตีใหม่เลยไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก ป๊อกตัวเล็ก อ่า ดึงเหยื่อออกกลางๆหน่อยให้มันออกไปเอาเออ ไม่เอาละมันเล็กจัดป่ะ อุ้ยลง ลองลองยกใส่เบาๆที่อยู่ไหมยังคลายไหมคลายไปแล้วเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ตีปาดมันตีปาดมัน ตีปาดมันลงไปมันกัดเลยเนาะ ตีปาดมัน สวยไม้นี้สวย ให้มันออกมาเอา คลายเร็วมากเลยนะปลาเนาะ เดี๋ยวไปข้างหน้าเอาแม่นๆเอาแม่นๆแม่นๆเอาแม่นๆ ระวังข้างบน กัดเลยใช่ไหมเอออยู่อยู่เอออัดเข้ามา โอ้โหช่อนป๊อก
ดีนะป๊อกแบบ
อือ แน่นอน
เข้า เป็นวัน
โอ้โห ป๊อกไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก
ป๊อกแบบว่าด้ามเบ็ดเลยอ่ะ
ใช่โอ้ยแต่มันแต่มันกัดดุนะทีแรกมันออกมาใส่เลยเนาะโอ้โห
โอ้โหเข้าแบบ ตัวเบ็ด เอฟ จี เอส
ใช่เข้าเต็มเต็มเลย
อย่างคมบอกเลย
อือหือ อ๋อปล่อยมันไปปล่อยมันอยู่ในคูน้ำนี่แหละ แม่มันดุมันยังตามมาซ้ำเนาะน้องดีมนะ ไปปล่อยมันลงไป
ปล่อยนะ
อืม
นี่คือเราจะปล่อย
ใช่ ไอ้ที่เราตกอยู่เนี่ยข้างๆเนี่ยเราเป็นบ่อเลี้ยงปลากระพงนะไอ้นี่ก็เป็นคูน้ำข้างๆบ่อเขานะครับมีปลาช่อนด้วย
ปลาช่อน ปลานิลเพียบเลย
เออ สวยงาม น่ากัดมากตรงนี้ เนี่ย เออนั่นแหละตัวมันเล็กตัวมันเล็ก แต่ว่าถ้ามันเล็กจัดก็ลองลองส่งให้มันสักนิดนึงก็ได้ <laughs> เพราะมันน่าจะกลืนยากตัวมันเล็กมากเลยเนาะ
ใช่
แถวแถวข้างท่อเห็นปะเห็นท่อโดดๆตีเลยท่อไปหนูเดินไป
เลยยาก
เออน่ะตีข้ามเลยหญ้าเลยท่อไปเลยหนูเดินไปอีก ไอช่อนนั้นเนี่ยเดินหน้าไปอีกจะได้ตีข้ามไปได้ นะครับ ปลาจะอยู่ข้างท่อโอ้โหกลางร่องเลยเว้ยเอานั่นแหละเอากัดแล้วย้อน อยู่ไหม ไม่อยู่ก็ไม่ก็ไม่ก็ไม่ อยู่หลังท่ออยู่หลังท่ออยู่หลังท่อ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ดีนะไม่วัดมันคลายก่อน ตีปาดหญ้าเลยเออสวยนั่นแหละตีปาดหญ้าเลย เขย่าซ้ายหน่อยดิขึ้นหญ้าไปแล้ว อุ้ยกัดกัดบนหญ้าไม่ไม่อยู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 ่ หนูหนูต้องตีปาดชายหญ้า เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มันอยู่นั่นแหละ ตีปาดเออเรามองไม่เห็นไง ตีปาดชายหญ้าเอา อ่าโอเคปาดชายหญ้าออกซ้ายมา โอ้คนละตัวเออโอ้โหไม่อยู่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  ส่งระวัดแน่นๆหน่อยส่งระวัดแน่นๆหน่อย ปลาป๊อกปลาป๊อก <laughs> ปลามันป๊อกปลามันป๊อกจัดปลามันป๊อกจัดเอาใหม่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  รีบวัดไปหน่อยปลามันป๊อกจัดปลามันป๊อกจัดป๊อกด้ามเบ็ดเลยละดิม สวยสวยงาม ตบไหม ใส่น้ำตื้นจัด โอ้โห
โอ้โห ไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนเก็บเก็บแล้วใส่ไหม เก็บแล้วใส่ไหม
ไม่เห็น แป๊บนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวตีออกขวาลม นั่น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 เออวัดแรงๆหน่อยก็ได้หนู โอ้โห วัดแบบกลัวปลาเจ็บมากเลย สับแรงๆเลย
โห
โอ้
ไอ้ดาบ
ไม่ เอ้ยทำไมมีแต่ปลาดาบเนาะ
มันจะกินเจนวัน มันไม่ยอมกินปลานิลในในหลอด
เออ
ปลานิลเพียบเลยนะ
ใช่ ไม่ยอมกิน
หลอดเนี่ย ไม่ยอมกิน
ขีมน้อยของเขานะครับ มือจับ gripper เออ
ว่าอยู่เจ็บนิ้ว
มี gripper ไม่ยอมจับ
คีบ กบ
คีบยาก คีมมันสั้นใช่ไหม
ใช่
ก็คีมยาวไอเตอร์เอาไป เตอร์ไก่บอมเอาไป
โอเค
ไป ปล่อยไป
ตัวที่สาม
อืม
เดินมาระยะทางแบบ ก็ไม่ได้ไกลนะ
อืม ตีขึ้นหญ้านู้นอ่ะ เออนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้ตีไกลลิบกัดโอ้โห
อุ้ย ไม่กินเลย
ลงไปโฮอินวันเลยเหรอ อาหลุด
เออ แม่งคือ มันแค่แปะหญ้าเมื่อกี้
เออ แต่หญ้าใส่เลย
ใช่ มันใส่เลย แล้วก็แบบอยู่นิ่งจอด หนูก็เลยลองวัดดูแม่งเลย
เออ เออ
แล้วก็คิดว่าติดแล้วหลุด
เออ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ ตีไป อุ้ยตามมาซ้ำตามมาซ้ำใจเย็นใจเย็นใจเย็นกอกอให้ถึงกอให้ถึง เออ ไม่หนูอ่ะหนูไม่วัดหนูไปดึงออกจากปากมันหนูหนูวัดปลาดิหนูวัดมาหนูอ่ะดึงออกจากปากปลาทุกตัวเลย หนูไม่ได้วัดหนูรู้ไหมว่าหนูไม่ได้วัดปลา หนูพอจับหนูวัด
เดี๋ยวต้องตั้งสติ
วัดฟับเลย
ต้องตั้งสติเพราะ
เออ เฮ้ยอุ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 ้ยอ่ะย้อนย้อน กัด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 
ตามปะ
ตามอยู่ตามอยู่น้ำนูนๆช้าๆเรื่อยๆแต่มันเริ่มระแวงแล้วแหละมันเริ่มระแวงแล้วเอาตีไม้ตีไม้ตีไม้เก็บแล้วตีไม้ ปลามันเริ่มระแวงแล้วสามทีแล้ว
เฮ้ย
เออ วัดวัดหนูดึงอีกแล้วอ่ะหนูไม่ยอมวัดมา
ระแวง
วัดแรงๆเลยหนูดึงอีกแล้วเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวมาไงอย่าปลาหลุด
ระแวงอะ
วัดดิสามตัวสี่ตัวนี่ไม่วัดสักตัวดึงอย่างเดียว
แม่ง จะวัดแล้วยึกเฉย เนี่ย
นี่ถ้าไม่ใช่ เอฟ จี เอส นี่ไม่ได้ปลาหรอกเนี่ยดึงดึงออกจากปากปลาอยู่นั่นกลืนลงคออีกแล้ว
ไม่อ้วนนี่หว่า
หนู หนูวัดปลาหน่อยวัดวัดแรงๆอ่ะหนูหนูดึงอ่ะหนูตั้ง
เอา
วัดไปอย่างเลย
กันเราใช้ เอฟ จี เอส
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหนูหนูต้องวัดปลาให้เป็นนิสัยนะไม่งั้นเดี๋ยวลาหนูตกชะดุงชะโดมันจะหลุดหมดเลย อ่า ถ้าถ้าไม่ได้เบ็ด เอฟ จี เอส นะวันนี้ดีไม่ได้ปลาแน่มันไม่ยอมวัดปลาสักตัวมันดึงเอามันดึงอ่ะ
ใช่
ดึงอ่ะหนูวัดเนี่ยหนูหนูอย่าวัดวิดขึ้นตรงๆวัดไงก็ได้คือแบบอย่าดึงคือวัดปลาแรงๆเอาปล่อยไป
ต้อง
ได้ครึ่งหลุดครึ่ง
<laughs>
หยิบตรงท่อแล้วก็ตีออกไป ฝนก็มาตกอีกนะครับ วัดแรงๆนะคราวนี้ตั้งใจแบบตั้งสติแล้ววัดแรงๆนะพี่ขอวัดแรงๆเลยนะ วัดแรงๆเลยนะถ้าปลากัดวัดแรงๆเลย ปลากัดปึ้งปลายคันชี้ไปด้านหน้ากอสายนิดนึงแล้วขวดเลย วัดขึ้นเอากอสายข้างหน้าเอาวัดวัดเออนั่นแหละครับมันดึงอีกแล้วครับมันยังไม่วัดครับมันดึงอีกแล้ว วัดหนูวัดหนูวัดปลาหน่อยวัดปลาหน่อยอย่าดึงอย่าดึงดีไม่วัดปลาเลยอ่ะ วัดหน่อยวัดปลาหน่อย วัดปลาหน่อย ตามมาดูแล้วย้อนวัดแรงๆวัดปั๊บ
ยังยังมันปล่อย
เอ้า ยังยังปล่อยยังปล่อยอยู่ยังปล่อยอยู่ปล่อยอยู่ แต่ตัวมันเล็กตัวมันเล็ก เดี๋ยวมาดูนะครับว่าดีมันจะวัดปลาไหมครับนี่ผมไม่ถ่ายเหยื่อแล้วผมถ่ายคนแล้วตอนนี้ ตีตีขวาพุ่งๆหน่อยปลาอาจอยู่ทางขวาหญ้า เออ โอเคสวย เอออาจจะกัดนะเออโอ้นั่นไงนั่นไง เออเออเออนั่นแหละเอาให้บินแบบนั้นแหละเออมันต้องแบบนั้นวัดปลา มันต้องแบบนั้นโอ้โหมันต้องวัดให้บินแบบนี้เออไอ้นี่เรียกว่าวัดปลา แม่ดึงออกจากปลาตั้งหลายตัว <laughs> เพิ่งจะ
มันวัดวืด
เพิ่งจะวัดแม่งตัวที่ห้าเนี่ยโอ้โห
นี่ตัวที่ห้า
อืม นี่นี่พี่นี่พี่แบบไม่ถ่ายฉากปลากัดแล้วนะพี่ถ่ายฉากดีมวัดแล้วนะ โอ้โห กว่าจะวัดนี่มันต้องวัดให้บินแบบนี้
ห้าตัวแล้ว
เออห้าตัวแล้วอืม แต่เมื่อกี้ดูมันตัวเล็กนะจุ๊บเมื่อกี้เบาๆ นั่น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  โอ้โหเออเออเออได้อยู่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 วัดแรงๆอย่างนี้แหละเออได้อยู่ได้อยู่ ขอแรงๆแบบนี้หลุดช่างมันตัวมันเล็กช่างมันใส่เข้าไป อ่ะเดินเดินเดิน
วัดจนลูกหมดนิ่งเลย
เออ
มันจะเอาอีกปะล่ะ
ไม่เอาแล้วหน้าสั่นไปแล้วนี่หย่อนคันแล้ววัดแน่นๆเออแรงๆตีไปเก็บให้หมดเก็บให้หมด ต้นไม้นะ ค่อยๆโยกแม่งจะชอบกัดตามต้นไม้นั่นแหละ นั่นน่ะไอ้ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อกป๊อกไอ้ป๊อกน้อยป๊อกน้อยเออนั่นแหละเออเรียกว่าวัดมา ตัวมันเล็กช่างมันตัวมันเล็กตัวมันเล็กนี่แหละเรียกว่าวัดมามันแรง
เล็กแบบเล็กมาก
ๆเออเล็กเท่าด้ามเบ็ดกันนะวัดไปเถอะ เนี่ยวันนี้มาหัดวัดปลาเอาแรงๆแบบนี้เออเอาทุกตัว เป็นไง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 เอา
กาแฟออกฤทธิ์อ่ะ
ปวดขี้ว่าไง
โอ้ยปวดอึ
แล้วกินทำไมเอา ตีไป
มวนท้อง
สวย กัดโป๊ะหย่อนคันมาข้างหน้าเดี๋ยวเอออยู่ไหมอยู่ไหมเออนั่นอยู่อยู่ เออวัดแรงๆแบบนี้สิ มันต้องแบบนี้เออเข้าไปเอาเข้าไปเอาเออ หลุดหกได้หกนะครับ หลุดหกได้หกนะครับ
มวนท้องสุด
อือหือป๊อกขึ้นมาอีกตัวหนึ่ง
ๆโอ้ ย
ได้หกหลุดหกนะครับโอ้โหสกอร์เขา ได้ไหม อืม
โอเค
ปล่อยปลาไป
ตัวที่หก
ตัวที่หกนะครับได้หกหลุดหก โอ้โห นี่ถ้าไม่ได้ เอฟ จี เอส นะ น่าจะ
น่าจะไม่ได้ปลา
สิบสิบสิบสองสิบสองหลุดสิบสอง
ตัวเบ็ดดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งเห็นไหม
เออเออได้ครึ่งหนึ่งได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดี ได้ครึ่งหนึ่งก็ยังดีโอ้โห
ตัวเบ็ดดีก็จะมีชัยไปกว่าครึ่ง
เออ
แต่ถ้าคนเก่งๆแล้วก็จะมี
ใช้ไปกับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ชัย
อ่ะ ผมก็ลุ้นให้ดีมอย่างเดียวครับผมลุ้นมันวัดเบ็ดนี่แหละ เวลาปลากินผมก็จะออกมาถ่ายโอ้โหหย่อนคันนิดนึงเออ
เมื่อกี้แม่ง
ไม่
มันตึงเห็นนะ
เห็นเห็นก็คือหย่อนคันก่อนหย่อนคันหรือจะ
แล้ว
free spool ก็ได้จะหย่อนคันหรือจะ free spool หรือปลาใหญ่ด้วยเมื่อกี้น้ำขุ่นเลย
ยาว
ใช่ เออนั่นแหละ เออเอียงคันออกขวาอ่ะหย่อนไปข้างหน้า ผม
โทษทีโทษที
วัดแรงๆวัดแรงๆวัดแรงๆหนูดึงอีกแล้วอ่ะ เอาใหม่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 วัดแรงๆหน่อยวัดแรงๆหน่อย ไม่ต้องรีบปลากัดพอหย่อนคันข้างหน้ามันมีเวลาแล้วเรามีเวลา ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบขนาดนั้น อืม ปลาน่าจะชิดขวาอะไรตรงข้างหญ้า สวยโดนแน่ตรงนี้แหละ ตั้งใจกอให้ดีเลย คันออกขวาไปงั้นละสวยเออเวลาปลากินนั่นไงเออส่งมาข้างหน้าไม่ต้องกอหาเร็วให้มันกลืนอ่ะกอตึงๆนั่นละสับเลยเออนั่นแหละแบบนั้นแหละ ต้องแบบนั้นเออนั่นแหละครับได้แปดไอ้หลุดแปดได้เจ็ดโอ้โหตอนนี้หลุดมากกว่าได้แล้ว <laughs> ได้ไอ้หลุดแปดได้เจ็ด โอ้โห ปลาเค็มล้วนๆ
เดี๋ยวครึ่งนั้นเดี๋ยวให้พี่เดียวตี
ครึ่งไหนอีกล่ะ
ห้ามหลุดนั้นหลุดหนูจะแขวะให้
เออ
จะขยี้
เออ
จะขยี้เลยโอ้ยหลุดปลาหลุดปลาเล็กอุ้ยมันเล็กมันเล็ก
เออโอเคนั่นแหละสวยตีดีนะเออเอียงคันออกขวา พอปลากัดชี้คันมาข้างหน้ากอสายไม่ต้องตึงใกล้ใกล้ใกล้ๆปลาแล้ววัด ตีทะลุยาวไปนู่นเลย เออ นั่นแหละ ไปดีวัดดีกว่าครับมาลุ้นมันดีกว่า มันจะโดนปลาไหม เอียงคันออกขวาเออ เออปลากัดจะได้ชี้คันมาข้างหน้าได้ เออแค่นั้นเอง เอา เออเอา เอา เอา เอาเอาเอาไงเอาเอา เอาจะตกตัวนี้ตัวหน้าได้ครับเอาเอา เอาเออ
ได้แปดหลุดแปด
แม่งเหมือนภาคภูมิใจไม่หมาได้แปดหลุดแปดเนี่ยฮะ
กลัวกลัวว่าได้แปดกลัวว่าได้ได้เจ็ดแล้วหลุดแปดไง
โอ้โหได้แปดหลุดแปด
แหมมันต้องมันต้องได้ครึ่งหนึ่ง
โธ่ ดูสิมิดทุกตัวเลย
อันที่จริงอ่ะไม่ควรทำแบบนี้ควรดึงเหยื่อยางขึ้นมาที่สายเลยเนาะ เพราะว่าถ้า ถ้าคีบอย่างเงี้ยพอมันไปโดนคม ไอเนี่ยมันอาจจะขาดได้ แล้วก็มาบอกว่าแยงไม่ถึง
นี่น่าจะได้อีกสักทีหนึ่ง ขอขอให้มันได้มากกว่าหลุดแล้วกัน
ต้องได้ สักพักฮะหลุด
ขอให้มันได้มากกว่าหลุดแล้วกันตอนตอนนี้ใส่
ถ้าถ้าถ้าหลุดนี่ว้าวุ่นเลยนะต้องตามหาอีกตัวหนึ่ง
ไม่ให้หาแล้ว
ต้องหา
<laughs> เอาตรงที่เดิมที่มันที่บวกดีเมื่อกี้
เมื่อกี้ลงมามันติดอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยมันจะกัดนั่นแหละ มันอยู่ริมนั่นแหละมันกัดไม่ทัน เอาใหม่อยู่ชิดนู้นแหละ ทางขวานั่นแหละ เออ เบี่ยงขวาไว้
ถ้าหลุดนี่ว้าวุ่นเลยนะ ต้องตามหาอีกตัวหนึ่ง
สติแล้วสวนเออ เออนั่นแหละตัวสวยด้วยเออวัดให้มันฟีดอย่างนี้ให้เบรกมันออกเลย เออมันได้แบบนี้ วัดแม่งเบรกไม่เคยออกเลยวันนี้วัดได้แรงๆต้องฟีดเนี่ยเออเอาละพอนะได้มากกว่าได้ได้มากกว่าหลุดแล้ว
พอแล้วนะ
เออพอ
ปิดคลิปครับ ปิดคลิป
<laughs> เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวมันหลุดอีก เดี๋ยวจะวุ่นวายว้าวุ่น
เออวุ่นวายแน่นอนแล้วมันหลุดอีกอ่ะ
เดี๋ยววุ่นวาย
โอ้
เดี๋ยวว้าวุ่นตามหาอีกตัว
โห อ้าว เปอร์คีบไป ปลานี่ก็ขยันกัดให้มันดีจริงๆเลยนะ อากาศมันได้ด้วยฝนมันตกมาสองสามวันนะดีมแล้วมันกินลึกทุกตัวเลยนะ
เก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดนะ ถ้าได้ทุกตัวเนี่ย
อืม
สิบแปดตัวเลยนะ ชั่วโมงนึงเนี่ย
อืม
ยอด
ยังมาสุดยอดอีกหลุดไปครึ่งอย่างนี้สุดยอดอีก
สุดยอด ไอเรามันก็สุดยอดอยู่แล้วอะนะ <laughs> ต้องเนี่ยเอาเหยื่อมาแล้วก็เห็นตัว โอ้โห
กินโคตรลึกเลย
กินแบบว่าทะลุสองเงี้ยงเลยอ่ะ เข้าลิ้นอ่ะ สองเงี้ยงเลยอ่ะ
อืม อืม
สำเร็จ
ไปไปไป อ่ะพี่ขอให้เพื่อนๆดู เอฟ จี เอส ก่อน แล้วนี่ก็เป็นชุดตัวเบ็ด เอฟ จี เอส ในกบยาง Gen หนึ่ง นะครับ มีทั้ง Gen หนึ่ง และ Gen สอง นะ ตัวชุดตัวเบ็ด เอฟ จี เอส เนี่ยครับ ตะกั่วเราจะเป็นโลหะ เอฟ จี เอส เห็นไหมครับ แล้วมันจะเปิดองศาได้มากนะ ตอนแรกๆที่ดีมันวัดแต่มันไม่วัดเลยนะ มันดึงมันดึงเหยื่อถอยหลังเฉยๆนะ ก็ยังยังติดมาให้ แต่พอน้องดีมเขาเริ่มจัดจังหวะวัดได้แล้วเนี่ย ก็จะสังเกตนะครับว่าจะวัดติดแทบทุกตัวเลยนะ เสียดายที่ตอนแรกๆที่ดีมมันวัดไม่ค่อยเป็นนะครับ นี่แล้วก็ตัวลูกหมุนเราเป็นแบบลูกปืนนะครับแบริ่ง แต่วันนี้ปลาช่อนมันเล็ก ผมก็เลยใช้ใบหลิวครับ เป็นใบดัดแค่ใบเดียวนะ ใส่ให้ดีมนะ แค่นั้นเองนะครับ นี่เห็นไหมชุดตัวเบ็ด เอฟ จี เอส นี่อย่างเทพเลย เพราะว่ามันมันเปิดหน้าเบ็ดเต็มๆเลยนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเต็มๆเลยนะ
ใช่แล้ว
โอ้โอเค เก้าตัวหลุดไปแปด ไอ้ที่หลุดนี่เดินดึงถอยหลังอยู่นั่น อือหือพี่ขอตีโชว์สักไม้ได้ไหม
เก้า ใช่ใช่ได้เก้าหลุดแปดนะ
ใช่ พี่ขอตีโชว์สักไม้ได้ไหม
ได้
อ่าจัดไปพี่จะวัดให้ดู แต่เมื่อกี้ตั้งแต่ตีมาทุกตัวตัวเมื่อกี้วัดดีสุดคือได้ยินเสียงเบรกออกแฟดเลย อันนั้นคือ
ตัวตัวเมื่อกี้เลย
ใช่ตัวสุดท้ายเลยที่ดี
<laughs> ตัวปิดคลิปของหนู
ใช่ อันนั้นคือโอเคเลยวัดตั้งแฟดเนี่ยคือแบบวัดแรงมาก เออ ต้องวัดแบบนั้น จำได้ไหม อ่ะให้ทีนึงให้ทีนึงจะได้จำได้ไป
ทีเดียวตีสวนลมนะ ตีโคตรยากอ่ะ เอาไหม โอ้โหโอ้โห
นี่ตกข้างหน้าปุ๊บแล้วก็วัด
นะ ไหนไหนฮะ ทำไมหลุด
ฮะ
ไหนบอกมาสิเหตุผล
ลมมันแรง ลมมันพัดสายเห็นป่ะเมื่อกี้ลมพัดสายไหม
อ๋อ อ๋อจ้า
เออเบรกมันไม่แน่นเนี่ยเบรกมันซัดแรง
จ้า โอ้ ไอ้ต้องแก้ตัวนะจ๊ะ
ลมมันแรงพัดสาย
เออเออ
ตีนี่
นี่คือพี่เดียวเขาตีขากลับนะเนี่ย คือ ทั้งหมดตรงเนี้ยดีมตีไปหมดแล้วนะเนี่ย โห
โดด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 
โห หลุดก่อนมันปล่อยก่อน
ระแวงระแวง มันบอกตอนขามากูหน้ามันสั่นๆเว้ยกูกระตกใจว่ะ
เออ ลืมตัวเมื่อกี้มันเผลอเผลอเผลอกัด
เอาสักหน่อยบอกเอาสักหน่อยเฮ้ยนึกนึกได้เอ้ยไม่ได้
นึกได้ไอ้เพิ่งจะหน้าสั่นไปนี่หว่า
อืม